ครับเรามาสู่หัวข้อที่ 2 กันนะครับ ความสำคัญและประโยชน์ของบรรษัทภิบาล บรรษัทภิบาลเนี่ยมีความสำคัญและแน่นอนจะต้องมี ประโยชน์นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความสำคัญ เราคงจะไม่มาพูดถึงบรรษัทภิบาล นะครับ บรรษัทภิบาลย่อมมีประโยชน์และมีความสำคัญต่อบริษัท ที่จะต้องดำเนินและประกอบกิจการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับได้จัดทำโครงการสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีการกำกับดูแลกิจการที่ดีเพื่ออะไรฮะเพื่อส่งเสริมและผลักดันให้เกิดการดำเนินธุรกิจตามหลักบรรษัทภิบาลอย่างจริงจังโดยระบุถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ควรจะได้รับนะครับถ้าหากบริษัทของท่าน มีบรรษัทภิบาลอย่างแท้จริงและก็ยั่งยืนนะครับ แต่จะต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์และก็ระดับที่กลต.กำหนด นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือว่าแน่นอนฮะท่านเป็นบริษัทที่มีบรรษัทภิบาลและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กลต.กำหนดย่อมที่จะได้รับการยกย่องและก็เชิดชูให้ประชาชนได้รับทราบการยกย่องและก็เชิดชูให้ประชาชนได้รับทราบนั้นเปรียบเสมือนเครื่องการันตีที่จะทำให้ ประชาชนและผู้ที่ประสงค์ที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับท่านเกิดความมั่นใจ เกิดความเชื่อมั่นในบริษัทของท่านว่าแน่นอนแหละนะครับว่าการที่เขาจะเข้ามาทำประกอบธุรกิจกับท่านเนี่ยเขาเชื่อมั่นได้ว่าท่านเป็นบริษัทที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมและจริยธรรมโดยเฉพาะท่านเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการลดหย่อน ค่าธรรมเนียมรายปีที่บริษัทต้องจ่ายให้กับคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านทำตามหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆท่านก็จะได้ลดหย่อนเป็นพิเศษเป็นแรงผลักดันเป็นแรงกระตุ้นนะครับที่จะทำให้ท่านมีการ ปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติงานเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล แล้วท่านก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องตรงนี้ลงไปนะครับได้รับ บริการสิทธิเป็นกรณีพิเศษนะครับกรณีบริษัทประสงค์จะระดมทุนสามารถทำได้ด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำเห็นไหมฮะ ท่านเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลมีบรรษัทภิบาลแล้วเนี่ยนะครับหากท่านจะระดมทุนอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะดำเนินการได้ในต้นทุนที่ต่ำลงเพราะว่าท่านเป็นบริษัทที่มีความเชื่อมั่นสูงนะครับอันนั้นคือสิทธิประโยชน์ในทางตรง ส่วนสิทธิประโยชน์ในทางอ้อมก็จะเห็นว่าแน่นอนฮะเมื่อ มีการได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูให้สาธารณชนหรือประชาชนได้รับทราบ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าท่านจะเป็นบริษัทที่มี ภาพพจน์ที่ดีในสายตาผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ถูกไหมฮะเพราะว่าบริษัทของท่านเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่มีบรรษัทภิบาลภาพลักษณ์นะครับ การเชื่อถือการแสดงการเชื่อถือการเชื่อมั่นในความเป็นบริษัทที่ดีเนี่ยนะครับคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับท่านก็จะมีความอุ่นใจนะครับเชื่อมั่นว่าบริษัทของท่านเนี่ยแน่นอนย่อมไม่โกงบริษัทของท่านมีความโปร่งใสและก็แน่นอนหากเขาจะมาซื้อหุ้นในบริษัทของท่านเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็จะมีความสบายใจในการที่จะเอาเงินมาระดมทุนแล้วก็มาฝากไว้กับบริษัทของท่านให้ท่านประกอบกิจการที่จะเจริญ เติบโตไปข้างหน้านะครับก็ภาวะที่จะเสี่ยงในการขาดทุนก็มีต่ำนะครับทำให้ผู้ถือหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเข้ามา ถือหุ้นในบริษัทท่านด้วยความสบายใจนะครับหุ้นของท่านก็น่าจะ มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตนะครับ ราคาของหุ้นบริษัทจะมีมูลค่าสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเนื่องจากผู้ลงทุนเห็นประโยชน์แล้วก็ความสำคัญของการกำกับดูแลกิจการที่ดีของท่านที่ได้สร้างขึ้นนะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจที่จะร่วมลงทุนทำให้บริษัทของท่านเนี่ยมีหุ้นที่มีมูลค่าสูงขึ้นเนื่องจากว่าทุกคนที่จะเข้ามาลงทุนนั้นเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในความเป็นบรรษัทภิบาลของท่าน